สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสุภาษิตบท27ข้อที่20นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสัจธรรมของตานะครับพระคัมภีร์บอกว่าแดนผู้ตายและแดนพินาศไม่รู้จักอิ่มตาของคนก็ไม่รู้จักอิ่ม พระคัมภีร์ตอนนี้คำว่าอิ่มนะครับมาจากภาษาเดิมว่าซาบาซาบานะครับแปลว่าปลนเปลือเปรียบเปรยกับการเติมให้เต็มเพื่อความพอใจ เหตุผลที่พระคัมภีร์เปรียบเทียบพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับพูดถึงแดนผู้ตายแดนคนพินาศเนี่ยนะครับไม่รู้จักอิ่มตามคนเราก็ไม่รู้จักอิ่มเช่นเดียวกัน พระคัมภีร์กำลังบอกว่าขอให้เราพอใจในสิ่งที่อนิจจังในโลกนี้เนี่ยนะครับพอใจแล้ว พอละอย่าไปไม่พอใจกับมัน ในแง่ลบนะครับเมื่อพระคัมภีร์เตือนเราในตอนนี้แดนผู้ตายแดนพินาศเนี่ยนะครับมันเป็นการเติมคนเข้าไปในสิ่งที่น่ากลัวนะครับ มันรับคนได้ตลอดเวลาเพื่อจะลงมาในนรกเนี่ยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเต็มไปด้วยสิ่งที่หลอกลวงมันเต็มไปด้วยสิ่งที่อนิจจังมันยินดีต้อนรับครับผ่านสงครามผ่านโรคภัยความรุนแรงความชราภาพมันดึงคนทุกๆคนเข้าไป พระคัมภีร์ได้พูดถึงคนเราต้องเรียนรู้จากการพอใจในสิ่งที่อนิจจังนะครับพระคัมภีร์ว่าตัณหาของตาของคนเราเนี่ยนะครับไม่ได้มาจากพระเจ้าดังนั้นเองเราเองต้องเรียนรู้จากการความพอใจในสิ่งที่อนิจจังในโลกนี้นะครับเศรษฐีคนหนึ่งในพระคัมภีร์เป็นเศรษฐีที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นเศรษฐีโง่เนื่องจากว่าเขาคิดแผนการใหญ่ว่าจะสร้างจะรื้อยุ้งฉางเก่าให้ใหญ่เอาที่ลงนะครับให้ลงแล้วก็สร้างยุ้งฉางใหม่ให้ใหญ่ขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้เก็บข้าวของไว้ที่นั่นและจะได้มีความสุขยิ่งขึ้นแต่พระคัมภีร์บอกว่าในคืนวันนั้นก็ชีวิตออกไปจากเขาดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราควรจะพอใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และถ้าพระเจ้าให้มีมากขึ้นก็ก้าวต่อไปมากขึ้นแทนที่จะไป มัวแต่เติมกับชีวิตของตัวเองกับสิ่งที่ไม่รู้จักอิ่มนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งน่าชั่วร้ายมาก ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงกษัตริย์องค์หนึ่งชื่ออาหับอาหับนั้นอยากได้ที่ดินของนาโบธยินดีจ่ายราคางามให้แต่ว่านาโบธไม่ยอมขายก็ไปใช้วิธีการยึดเอามาครับและเมื่อยึดเอามาพระเจ้าก็ลงโทษในชีวิตของเขาทั้งมเหสีของเขาด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากชีวิตที่ไปเอาจากคนคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะครับบางคนไม่พอใจยิ่งทำให้ตัวเองนั้นลำบากอันที่สองครับพระคัมภีร์สอนให้เรา ขอให้เราไม่พอใจในสิ่งยั่งยืนแทนที่เราจะ ไม่พอใจในสิ่งที่อนิจจังเท่านั้นนะครับเราพอใจในสิ่งที่อนิจจังเราก็ต้องไม่พอใจในสิ่งที่ยั่งยืนด้วยเช่นอะไรครับนรกไม่เคยอิ่มสวรรค์ก็ไม่เคยอิ่มเช่นเดียวกันพระเจ้าต้องการให้เราทำในสิ่งที่เป็นพระพรอย่าให้เราพอใจในการที่เราได้รับพรแค่นี้ให้เรามุมานะที่จะเป็นพรต่อไปเพราะว่าพระเจ้าไม่เคยลืมในการงานของเรานะครับดังนั้นเองก็ขอให้เราเองนั้น อย่าพอใจในสิ่งที่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่เป็นความชอบธรรมพระคัมภีร์บอกว่าขอให้เราหิวกระหายความชอบธรรมเพราะอะไรครับเพราะเราจะได้อิ่มบริบูรณ์ถ้าเรากลับไปอ่านพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่5เราจะรู้เรื่องนี้นะครับเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระองค์และรับประสบการณ์ในฤทธิเดชเนื่องจากการคืนพระชนนั้นและร่วมทุกข์กับพระองค์คือยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์เปาโลได้กล่าวว่าเขาไม่พอใจนะครับที่จะมีชีวิตอยู่แค่คริสเตียนเชื่อพระองค์เจ้าแต่อยากมีประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สัจธรรมของตาทำให้เราเข้าใจว่า เราต้องขอพระเจ้าให้เราพอใจกับสิ่งอนิจจังในโลกนี้ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองความร่ำรวยความสุขสบายในโลกนี้มันจบอยู่แค่โลกนี้ให้เราพอใจกับมัน แต่อย่าให้เราพอใจในสิ่งที่ยั่งยืนครับสวรรคสถาน เป็นสิ่งที่เราจะต้องมุ่งไปข้างหน้าสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณจะต้องสนใจ และเอาใจใส่มากเพราะว่าสิ่งนั้นจะอยู่กับเรานิจนิรันดรขอพระเจ้าเมตตาครับ